ในโลกของโปเกมอนยังมีอะไรอีกมากมายนะ ให้เราได้ค้นหา <laughs> ผมบอกเลยว่าใน EP เนี้ยเราต้องเจอ ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ วันนี้ก็กลับมาอยู่ใน minecraft Cobblemon นะ จาก EP ที่แล้วเราไปตามหาฟูจิกิดาเนี่ยแต่ว่าไม่เจอนะ แล้วมาเจอ shiny แทน โอ้โห หลายตัวเหมือนกันนะ shiny ที่เจอ ถือว่าโชคดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ใน EP นี้เราอาจจะขออนุญาตเปลี่ยนเป้าหมายก่อนนะ เพราะว่าใน EP นี้เหมือนจะมีคนเรียกร้องมานะฮะว่าพี่ครับไปจับกบเทพของซาโตชิให้หน่อยได้ไหม ก็คือเคโรมัสึนั่นเองนะ ก็เคโรมัสึจะอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแม่น้ำลำธารนะ หรือ river นะ ก็อาจจะมีพวกเซนิกาเมะด้วยก็ดีมากนะ หรืออีก biome หนึ่งก็คือ swamp นะ ก็จะเป็นพวกบึงอะไรอย่างนี้ ตรงนั้นก็จะมีพวกกบตามความเป็นจริงกบมันก็ชอบอยู่ในบึงในอะไรอย่างเงี้ยนะเคโรมัสึก็เช่นกันนะ ก็จะอยู่แถวนั้นเหมือนกัน EP นี้เราไปลุยกันดีกว่านะ ในการตามล่ากบเทพซาโตชิไปกันเลย โอเค เรามาในจุดนี้คือ swamp เห็นไหมมันจะมีตัวนี้ แล้วมันก็จะมีพวกใบบัวแบบนี้ มันก็อาจจะมีเฮโรมัสึมันมีจริงๆหรือเปล่า มันเป็นแค่โซนเล็กๆเองอะ swamp เราลองพายเรือ หรือว่ามันเล็กเกินไปอะโซนเนี้ยมันเป็น swamp ที่แบบเล็กเกิน มันก็อาจจะไม่เกิดก็ได้นะ โอ้โห ถ้าเจอฟูจินะนี่เนี่ย น่าจะกรี๊ดเลยนะ <laughs> เพราะว่าแบบอัดอั้นไง กว่าจะเจอนะ ขออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอแม้จะไม่เจอฟูจิกิดานี่ เฮ้ย เอ้า shiny โคดักอีกแล้ว แล้วก็ต้องจับอีกแล้วสินะ ไปไปมาๆนี่เริ่มจะเจอแต่ตัวเดิมๆละ <laughs> เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไป biome jungle จุดใหม่ดีกว่า มันจะอยู่โซนใกล้ๆบ้านเก่านะ ออกไปทางขวาของบ้านเก่าประมาณตรงนี้แถวๆนี้นะ โอเค ตัดไปเลย โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้แล้ว โอ้โห กว่าจะมาถึงก็เลาะๆมานี่ฮะ เป็นโซน jungle อันนี้น่าจะเป็นโซนที่ใหญ่กว่าฝั่งบ้านใหม่แน่นอนนะ สิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือฟูจิดาเนี่ยหวังว่าป่าใหญ่ขนาดนี้จะเจอนะ ก็ให้มันเจอเถอะนะ เพราะว่าเราจะได้ไปหาตัวอื่นกันต่อนะ ไม่ใช่ว่า3 part นี่มาตามหามันตัวเดียวนะ <laughs> ให้ไปหาตัวอื่นบ้าง มาหาตัวเดียว3 part บ้าหรือเปล่า แบบนี้คนดูเขาก็เบื่อกันแย่เลยใช่ไหม ถ้าใครไม่เบื่อก็กดไลค์มานะ กดไลค์รัวๆให้เมาส์พังคีย์บอร์ดพังเลย อุ้ย เกือบเดินลงลาวาไปแล้วเมื่อกี้ กลัวลาวาสุดๆ เจอสไตล์อีกตัวหนึ่ง จับไว้ก็ดีนะ สไตล์อีกหนึ่งตัวเนี่ย เราจะได้เอาไป <laughs> เป็นฮัตซัมทีเถอะ ขอจับหน่อยแล้วกัน มา จับมา ได้ไหม ได้ไหมเนี่ย ให้มันง่ายๆแบบนี้ เก็บทุกเม็ด บอกเลย ป่านี้จะเดินให้แบบดูให้หมดอะ เมื่อไรเนาะที่มันจะออกมา หายากเกินไปเปล่าครับพี่ ตอนนี้มันจะมืดแล้วนะเนี่ย ปวดหลังปวดคอหมดแล้วตอนนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นั่นโครัตต้า แบบสีดำ นี่ไง จับเลย เรียบร้อย นี่ไง มีนกไอตัวนี้ด้วย นกธาตุมืดนะไหนอะข้างล่าง นี่ไง Quick Ball เลย เวล40ซะด้วย เฮ้ย อย่างนี้ต้อง False Swipe แล้วก็จับ เฮ้ย ไอตัวนี้นี่จับยากจริงๆนะ ขนาดในโปเกมอน MMO ก็ยังจับยาก ยังตามมาให้จับยากในนี้อีก ได้ที เจอตัวอะไรใหม่ๆก็แวะจับนิดนึง มันจะได้ไม่น่าเบื่อจนเกินไปนะ มีจับมอนบ้าง อย่าว่าแต่คุชิกิดานี่เลย ตอนนี้คือแม้แต่ shiny ก็ไม่โผล่ มันไปโผล่ใน part ที่แล้วหมดแล้วไง <laughs> part นี้มันไม่โผล่เลย มันโผล่แค่กี่ตัว 2 ตัวนี่เอง โซนนั้นมันอาจจะเป็นโซนที่แบบ shiny เยอะก็ได้นะ เหมือนแบบโปเกมอนมันเยอะ โอ้ย ในจุดเดิมเราหาไม่เจอสักที ก็ต้องเปิด map seed หา jungle จุดใหม่ เอ๊ะ เฮ้ย shiny พอมาจุดใหม่เจอ shiny อ่ะ สู้ Quick Ball shiny อะไร วูลู เจ้าแกะเรียบร้อย อันนี้ผมก็เดินมาเปลี่ยนจุดนะ ตรงนี้ป่าใหญ่ก็จริง แต่แบบมันไม่เจอเลยอ่ะ มันหายากมากนะฮะ เดี๋ยวเราจะลงไปทางนี้เรื่อยๆ ใน map seed นี่เห็นเป็น jungle ที่ใหญ่กว่าตรงนี้อีกนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ โอเค ไป เฮ้ย นั่นไง ในที่สุดเราก็เดินมาถึงโซน jungle โอ้โห ผมบอกเลยว่าใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะ กว่าจะมาถึงตรงนี้ โอ้โห มันทรมาน นี่แค่ตามหาตัวเดียวนะฮะ ตอนแรกนึกว่าจะง่ายไง ขนาดพวกฮิโตคางิตัวแบบ starter ตัวอื่นๆ เรายังหาง่ายเลยนะ แต่พอมาเจอตัวนี้ โอ้โห ยอมใจจริงๆอะหายากเกิน หามา2 part แล้ว part นี้จะไม่เจออีกเหรอ ขอร้องละให้เจอหน่อย อันนี้คือ jungle อันที่4แล้วนะ ถ้าไม่เจออีกเนี่ย โอ้โห แทบจะร้อง หายากจังเลย เฮ้ย หาไม่เจอสักทีเนี่ย ตอนเนี้ย เริ่มโมโหแล้ว เริ่มโมโหแล้ว ตอนนี้ เหมือนของจะขึ้นนะตอนเนี้ย เล่นเส้นเลือดบนสมองเนี่ยปูดแล้วตอนเนี้ย อึดอัด อึดอัดจริงๆ ไม่เจอสักที ฟูจิกินะนี่ เฮ้ย หาไม่เจอสักที จะเผาป่าแล้วนะ จะออกมาไหม ไม่ออกเผานะ เผาป่านะ ไม่ออกมา ฟูจิกินะนี่ เผาป่านะ โอ้ โดนตัวเอง <laughs> โดนตัวเองด้วย ไม่เจอสักทีหนึ่งตอนนี้ ทำไมมันหายากแบบนี้ล่ะ นี่แค่ตัวเดียวนะ โอ้โห ทุกคนต้องกด sub แล้วแหละ ความพยายามขนาดนี้ ผมหามานานมาก หลายชั่วโมงมากแล้วเนี่ย นี่คือป่าที่เราเพิ่งไปมาเมื่อกี้ โล้นอ่ะ หาไม่เจอ แล้วก็ต้องเดินกลับมา ดูไกลไหม โอ้โห โคตรไกลเนี่ย ตาย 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 หวังว่ากลับมาในป่านี้จะมีเซอร์ไพรส์นะ หวังว่าจะเจอแล้วกัน โอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน เดี๋ยวนะ ใน map เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยในป่านี้เจอเฉยเจอเฉยไม่ใช่โจโฉโอ้โหเอาเลยละกันโอ้โห รู้สึกโล่งยังไงไม่รู้นะโล่งที่เจอสักทีอ่ะหามา2 part ในที่สุด part 3ก็เจอโอ้โหรีบกลับบ้านเลยโอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปบ้านใหม่เพื่อที่จะไปตามหาเจ้าเคโรมัสึกับเซนิกามิกันต่อนะโอ้ รู้สึกโล่งไปวับฟิวโอเคกลับมาบ้านใหม่เดี๋ยวจะเอาฟูจิกิดานี้ออกมาเพื่อที่จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเคสละกันในการเรียกตัว starter ตัวอื่นๆนะนี่ฟูจิกิดานี้เดี๋ยวจะเอาปิชูด้วยนี่ปิชู เฮ้ยนี่จะกลายเป็นซาโตชิแล้วนะตอนนี้ปิชูขึ้นหลังฉันหน่อยได้ไหมปึ๊บ ไหนเฮ้ยไหนอุ้ยน่ารักน่ารักจุงเบยปิชูตัวเล็กกระจิ้วเดียวโอ้โหโอเค ไหนขอดูฟูจิดานี้อีกสักรอบนี่เวล19เดี๋ยวเราเพิ่มเลเวลให้เพิ่มเป็นเวล100เลยเดี๋ยวค่อยกลับมาพัฒนาร่างพร้อมกันทีเดียว3ตัวนะโอเคเวล100เดี๋ยวเราจะไปตามหากันต่อเลยนะเดี๋ยวเราจะเดินไปตรง swamp ที่เดิมตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันนะอู้ไปเลย โอเคผมเดินมาจากตรงนี้นะ นี่ ข้ามน้ำมาแล้วก็มาเจอ Swamp Region หรือ biome Swamp อีกหนึ่งจุดที่ใหญ่กว่าเดิมมันน่าจะแบบหาง่ายกว่าเอ้ยเอาเก่งกล้าอ้าวยังไงยังไงเก่งกล้าเอาอีกไหมไม่เอาดีกว่าเรามีแล้วนะอย่าไปจับให้มันเปลืองลูกบอลนี่มาตรงที่มันมีน้ำนี่น่าจะเจอนะแถวเนี้ยเดี๋ยวข้ามฝั่งนี้ไปตรงนู้นก็จะเป็นโอ้โห นี่แหละ เจอแน่ตรงเนี้ยบอกเลยเฮ้ย ไอตัวนั้นอีกแล้วแต่เป็นสีชมพูเอาจับให้ครบสีไปเลยอ่ะคราวนี้เจอสีชมพูอ่ะ เรียบร้อยเฮ้ยเบโตเบตันกลับไปก่อนเบโตเบตันเมื่อกี้เราดอนมาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ยนั่นไงอยู่นู้นเบโตเบตันมาจับเลย ใช้ Quick Ball อย่างเดียว นั่นแหละง่ายๆโอ้ต่อไปคงจะ craft แต่ Quick Ball มาอย่างเดียวแล้วเนี่ยเฮ้ยตรงนั้นมีไอ้เอ๋อ gen 2ไปจับมันโอ้โหว่ายน้ำอยู่เฮ้ยอย่าบอกนะว่าไอ้พวกเคโรมัสึมันก็อาจจะดำน้ำอยู่ ไม่แน่นะนั่นไงเจอแล้วเฮ้ยง่ายเกินไปหรือเปล่าง่ายกว่าฟูจิกินานี้อีกอะโอ้โหบ้าโคตรบ้าโฟกี้หรือเคโรมัสึโอ๊บโอ๊บเคโรเคโรมาแล้วโอ้ยดูดิเนี่ยโอ้นั่นมันหันมามองเนี่ยนั่นแหละจับเลยด้วย Quick Ball โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอุ้ยตรงนู้นมีไอตัวนั้นสีแดงอีกจับจับจับ easy easy โอ้ตัวนี้ easy กว่าไอฟูจิกิดานี่อีกรู้สึกว่าเจอตัวนี้นี่ดีใจกว่าไอตัวนั้นอีกไอฟูจิกิดานี่เดี๋ยวเราจะใช้ False Swipe ดีกว่าดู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 หน้าตาน้องแบบ ก็มาดิครับก็ไม่กลัวหรอกแล้วก็จับมัน ด้วย Ultra Ball ได้หรือเปล่า เรียบร้อย เราได้มาแล้ว โอ้โห เหลือแค่เซนิกามิตอนนี้ แล้ว part อื่นก็ค่อยไปหาพวกตัวอื่นต่อนะ อันนี้มันร่าง3เลยนะเนี่ย เฮ้ย ร่าง3เลย ชื่อว่าลูดิโกโลใช้ Quick Ball จับแบบรวดเร็ว อุ้ย part นี้เหมือนจะได้อะไรเยอะเหมือนกันนะ ให้มันสมกับการที่เล่นไปหลายชั่วโมง จับเลย โอเค ตอนนี้รู้สึกล้านลามาก บอกเลย เจอแล้ว2ตัว เหลือแค่เซนิกามิก็จะทำภารกิจวันนี้ใน part นี้เสร็จสิ้นนะ โอ้โห อย่างฟินอะดืบประดืบประดืบประดืบกลับบ้านกันเลยดีกว่าพวกเรา จุกรู กลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยวนะ ใน map ไหนหันซ้ายหันขวา เดี๋ยว มาเกิดตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย มันอยากจะเกิดมันก็เกิดแหละ โอ้ เลเวล 26 เอาเลยดิ อย่างเงี้ย False Swipe แล้วก็ Ultra Ball โอ้โห ภารกิจเราสำเร็จแล้วทุกคน โอ้โห เสียงนี้ที่รอคอย ในที่สุดเราก็จับ starter ที่เรามั่นหมายหมายปองได้ครบทั้ง3ตัวใน part เดียวนะ ขอออกมาก่อนแล้วกัน เอาไอ้พวกนี้เก็บไปพวกนี้ก็มา ขอเอาเลเวลก่อนนะ เอามาสัก2อัน มา ก่อนอื่นขอตกแต่งบ้านแป๊บหนึ่งนะ ปลูกต้นไม้ตรงนี้สักหน่อย ร่มเย็นเป็นสุขก็มีนี่ เอาไว้ให้น้องฮิโรมัตสึมาว่ายน้ำเล่นแถวนี้ เราจะมาเพิ่มเลเวลให้กับทั้ง3ตัว4ตัว เอ้ย เราลืมฮิวให้ โอ้โห ขอโทษ โอเค เราจะ นี่ เซนิกามิ เวล100ไปเลย เวล100เรียบร้อย ปิชู เวล100แล้วก็เคโรมัตสึ เลเวล100ไปเลย โอเค เดี๋ยวเราจะเอาออกมาให้หมดเลยนะ ปิชู เซนิกามิ และก็ฮิโรมัตสึ เราจะพัฒนาร่าง 4 ตัวเลยนะ เริ่มจากฟุจิกิดานิที่หายากจริงๆนะ ผมแนะนำว่าเลือกตัวนี้ก่อน เพราะมันหายากเหลือเกิน อีโวเป็น อีโวซอ หรือเป็นฟูจิกิโซ นี่ อุ้ย ก็พัฒนาร่างเป็นร่าง3 เป็นฟูจิกิบานะ โอ้โห ตัวเบลเลอร์ ปิชูเป็นปิกาชู นี่ ปิกาจูไปดิ แต่ปิกาจูยังเป็นไลชูไม่ได้ เราต้องใช้ Thunder Stone นะ ต่อไปเป็นเซนิกามิ ก็จะพัฒนาร่างเป็นคาเมล นี่ไง แล้วก็กลายร่างเป็นคาแม็ก โอ้โห อย่างพี่ คาแม็ก ปืนใหญ่อาร์เซนอล โอ้โห ต่อไปเป็นฮิโรมัตสึ เป็นเกโกะกาชิระ ไอ้น้องเอ้ยอย่าเดินอย่าเดินมาอย่าเดินมารู้ว่ารักโอ้มาดูเหรอ เฮ้ยมันมาดูอ่ะตั้งใจดูมากบอกว่าพัฒนาร่างเป็นร่าง3เลยครับงั้นก็จัดไปเป็นเกโคกะ ปุ๊บนี่ Greninja หรือเกโคกะอย่างที่ไงเดี๋ยวลองเอาลิซาดอนออกมาโอ้โหนี่เราเป็นซาโตชิหรือเปล่า <laughs> เราเป็นซาโตชิหรือเปล่าครับเนี่ยก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนบอกเลยว่าต้องหากันมานานมากนะฮะสำหรับโปเกมอน starter พวกนี้นะของซาโตชิโอ้โห บอกเลยว่าเหนื่อยมากตอนนี้คือปวดหลังสุดๆนะฮะถ้าใครชอบหรือดูแล้วแบบเอ้ยสนุกมากครับพี่ก็ช่วยกันกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กันเยอะๆนะฮะแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะว่าอยากให้ทำต่อไปอยากให้หาตัวอะไรก็บอกมาได้เลยนะฮะก็สำหรับวันนี้ผมและเหล่าโปเกมอนทั้งหลายก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับผม